อะไรลูก ไหนดูซิเสียงนกเสียงนกอยู่ตรงไหนเสียงนก เสียงนกอยู่ไหนเสียงนก โอ้วันนี้อากาศดีมากเพื่อนๆ ประมาณ21องศา มาดูกันค่ะเพื่อนๆชีวิตประจำวันหมาบ้านๆ <coughs> ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเนาะ ห้ามออกนะ ออกไม่ได้นะ ไม่ได้นะ แม่มาปุ๊บก็จะออกเลยเคยไงเคยตัวเคยแล้ว ทำไมมีอะไรตรงนั้นมีอะไรมีอะไรอยู่ในซอกมีอะไรอยู่ในซอกบอกแม่สิ มีอะไรอยู่ในซอกบอกก่อนเร็วบอกก่อน <laughs> อากาศเย็นสบายหนูนอนสบายไหมลูกนอนสบายไหม ได้บาวอยู่ไหนเนี่ยบาว มีอะไรมีอะไรมีอะไรเสียงอะไรแปลกๆ จริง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  มานี่มานี่ เล่นก่อนเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกิน วิ่งเล่นวิ่งเล่น ออกกำลังกายก่อนออกกำลังกายก่อนไป ออกกำลังกายสักหน่อยก่อน ทุกวันทุกวันอย่างนี้เลยเล่นให้เป็นกิจวัตรลักษณะ ทั้งคาบทั้งเล่นเลยเอาให้เอาไปเอาเข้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 าไปไอ้จอมซน เอาไปเอาไปเอาไป เอาไปเอาเข้าไป ไอ้ใหญ่เอาด้วยสิวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งกับน้องเร็ววิ่งกับน้องเร็วเร็ว เล่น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 โอ้โอ้โอ้ ชื่นใจเลย เอ้า ทำไมอยู่นู่นล่ะ ทำไมอยู่ตรงนู้นล่ะ ทำไมอยู่ตรงนู้นล่ะ จริงจังมาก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  ไอตัวใหญ่เอาตัวใหญ่เอา ตัวใหญ่เอาเลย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 อยากเล่นกับเขาด้วยนะเนี่ยวันนี้ ดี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  ไป โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย จ้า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  มานี่แล้วมากินข้าว มากินข้าว หิวข้าวกันแล้วยัง หนาวไหมไหนคุยกับแม่กันหนาวไหมเมื่อคืนหนาวไหมลูกหนาวไหม หนาวไหม สวัสดีกันสวัสดีกันแล้วสวัสดีกันสวัสดีกันครับสวัสดีกันครับ หิวยัง ไม่หิวหรอก นะไม่หิวหรอกแต่ตัวใหญ่หิวแน่ <coughs> ครับครับครับ ครับครับครับ อ่ะมา มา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  กินข้าวกินปลา โอเค รอแล้วครับ รอแล้วครับ ตัวใหญ่เยอะนิดนึง ของตัวใหญ่เขา <laughs> ครับผมอ่ะ ไอตัวเล็ก ให้ทีไรก็ลุกทุกทีเลยเป็นอะไรไม่ยอมกินฮะกินเองได้แล้วไป แล้วหลบไปอยู่นู่นทำไมอ่ะแล้วจะได้กินได้ไหม จะได้กินไหมให้พี่บาวกินดีปะ พี่บาวมากินให้หมดเลยไป ไม่ต้องให้น้องละ ดื้อนัก ดูสิเพื่อน ยกให้ ยังไม่กินเลยอ่ะยุงตัวใหญ่มากเลย ยุงตัวใหญ่มากเลยกัดไหม แม็กตีละตีละตีละ เนี่ยยุงตัวใหญ่ช่วงนี้ใหญ่มากแต่ละตัว กินเร็วๆกิน จะกินไหม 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 โป๊ะนะ จะโป๊ะนะ โป๊ะนะโป๊ะนะโป๊ะนะ กินเร็วๆ <sighs> โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวจัดการไอ้ตัวเล็กก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ